Marching หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Knee lift หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Leg curl หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Heel touch หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Four touch หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Mambo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด V step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Twist หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด